เดี๋ยว วางคุณกรณ์ก่อน อ๋อน้องออนิว กดใหญ่เลยกดใหญ่เลย
กำลัง
เฮ้ยไอมอวอมาแล้วไอมอวอมาแล้ว
กำลังเข้าเกมพี่
เขาเข้ากันหมดแล้ว
จริงเหรอ
ไหนไอมอวออยู่ไหนวะ
สุ่มมา
ไหนวะ
โคตรแพงเลย
อยู่ไหนอ่ะ
เสียไป ร้อยห้าสิบบาท
ซื้อว่ะ
มันอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่นี่เองมูราซากิ
โอ้ย
อิสตอนโอ้ย
อ้าว
ลูซี่
ไอ้บัวถ้าเราเติมสามสิบห้าบาทอะหรือเติมห้าบาทอะเราก็ได้ชุดฟรีนะรู้เปล่า
อืม
โอ้ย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 สไตวิซอนโอ้ย
เฮ้ยไหนกูไปดูพี่มันซิขายดีเหรอ มันต้องดูในไหนวะ
วิกลจริต
โอ้ยมีกลจริต
ตา
จะกิน
มีกลจริต โอ้ย โอ้ยโอ้ยข้าคือความเร็ว
เอาแล้ว วิกลจริตกระเป๋าตังค์ของจริง
โอ้ยลุกเป็นไฟ คุณกรณ์ อ้าว ไหนวะ
มีมีคนอยากได้ปีกแน่เลยว่ะตรงเนี้ย
โอ้ยคุณเลนโงคุ
เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยไฟแรงไฟแรง
อะไรในนั้นบอก
เอ้ยไฟแรง
มาหมด เออใส่อะไรอีกวะเออ รอตกใจอะ
เฮ้ยอันนี้กด
เออเดี๋ยวไอ้มวได้ตกใจแมป
จดแล้ว โอ้ยคัน วายเห็นเห็นเห็น skin ผมก็ตกใจ
โอ้ยดูหน้าโหลดใหม่ดีมว
นี่หน้าโหลดแบบใหม่เลย
นี่โคดวยเฮ้ยหมันไส้มวหน่อยไปดิไปดิอ๋อไม่ใช่นี่ไม่ใช่มวอ้ากูตกเอง ไอ้มวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเป็นแบบว่า
เฮ้ยเอ้ยไอ้พวกโอ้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 เฮ้ยกิ้ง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 จังหวะนี้กิ้งได้จังหวะนี้กิ้งได้
ไม่ได้อะไรอ่ะ ตาม ไอ้กดผิด
จังหวะนี้กิ้งได้จังหวะนี้กิ้งได้โอ้ยโอ้โอ้โดนชนโดนชน
เย้
อ้าว
เราแพ้จริงเหรอ
เฮ้ยเราจะแพ้จริงเหรอเฮ้ย
เอ๊ะอะไรนะ
เฮ้ย
โอ้ตู้เด้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไปได้ยังไงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย
เฮ้ยด่านด่านใหม่มาเต็มเลย
งง แสงหน้าเลยนี่อืมอ้า
ไอ้ เอวิซาน
ยังไงอ่ะไปไงต่อวะ ไส้วะ
เอวิซาน
เออไอ้มว เอ้า
ไปแล้วบาย
<laughs> ก็กูช่วยอะมว อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใครเข้าใจไหมมว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาท่อเขาท่อ
เฮ้ยเฮ้ยต้องทำไงอ่ะอันนี้ทำยังไงอ่ะ อ๋อ
ไปแล้วบาย
มาแล้วมาแล้วเป็นไข่เข้าท่อแล้วเอ้ย โอ้ยไข่เข้าท่อโอ้ย
ด้าดา
ก็เดินเข้าอ่ะก็ถือว่าแบบว่าเดินเข้าอ่ะครับ
นี่นี่ เฮ้ยครู
คือแบบ อย่างชิวอ่ะ
ที่หลงได้ไง
อย่างชิวอ่ะเออ
อืม
เฮ้ยผมที่สอง
ที่โหลอะไร
เอาเอาผมที่สามเหรอแต่มันขึ้นที่สองนะไอเกมแม่งบั๊ก
ไม่ไม่อันนี้อันนี้นับเป็นอันนี้ไงถ้าเป็น
เฮ้ย ต้องการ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 
ก็คือที่หนึ่งที่สองที่สามไง
ต้องการต้องการต้องการกันกันไอ้พวก
นัมเบอร์ไง
คนที่สี่อ่ะ
เอาเอาวิญญาณเอาวิญญาณมากันเอาวิญญาณมากันไอ้พวกนี้ไม่เข้าครับไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดนบล็อกมีคนโดนบล็อกไอ้คนนี้โดนบล็อก ไม่เข้าครับไม่เข้าครับอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไม่ให้เข้าครับ
ไม่เลย
ไม่เข้าครับไม่ให้เข้าครับไม่ให้เข้าครับ
นี่มันบอท
ไม่ไม่ให้เข้าครับไม่ให้เข้าครับ ไม่ให้เข้าครับไม่ให้เข้าครับ
บอท เฮ้ยคุณวอยุคเก่าไปแล้วเปล่าเดี๋ยวเจอผม
ไม่ให้เข้าครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโดนมันโดนไอ้นั่นโดนบล็อกไอ้นั่นโดนบล็อกไม่เข้าครับ
เฮ้ย
ไหนวะอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่ไม่ให้เข้าครับไม่ให้เข้าครับ
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เกลือว่ะเฮ้ยเกิน
เฮ้ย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 เติมไปก็เกลือว่ะ พี่เล่น
ไม่เชื่อหรอกมันจะปรับ
พี่เล่นฟรีพี่ยังไม่เห็นเกลือเลย เออ ดูดิไม่มีคนไอใส่ชุดตัวม่วงๆนะ
อะไรคือบล็อกจังหวะ
ไม่เคยเล่นด่านนี้ว่ะ
จังหวะ
อ๋อเคยเล่น
ไม่เคยเล่นน่ะมีแมงกะพรุนด้วย
มามันประกอบประกอบ
นี่ไม่ถนัดเล่นเจาะลึก
เอ้ยนี่ย่ำหัวเหยียบหัวทุกคนเหยียบหัวทุกคน
ดันเดวิดดาว
เฮ้ยเฮ้ยใครมันเปิดป้ายวะโอ้โหไม่โคตรสาราชั่วเลย นี่แน่เด้งเด้ง
ไปแล้วมั้ง
ไปดิ ไปเลย
เฮ้ยอ๋อโอ้ยไอ้มอวอไอ้ชั่ว ชนกูทำเชียอะไรเรา กูไม่อย่างแย่เลยเดินมาชนเฉยเลยอ้าว ชิบ วาย อ้าวเฮ้ยเฮ้ยรอดกูรอดโอ้ยกูไม่รอดแล้ว ชิบอ้าวไอ้ สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยมันไม่มีแรงขาสงสัยไม่ได้เติมแน่ๆเลยมันไม่มีแรงขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วโอ้โห ชิแม่ง
โอเค
กูแย่ละ อยู่ไหนอะตามดีกว่า
ร้อย
เอ้าอันดับสองตามไอ้มอวอไม่ไอ้มอวอมันก็อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ยไปละไปละไปละ
เดือดจังเลยวะเนี่ยเกมมันเดือดจังเลย
อ้าว
เกมมันเดือดดี
เอ้าไอ้มอวออย่าชนไอ้เปรต ไม่โคตรแย่เลยไอ้มอวอแม่งสองรอบแล้วนะ เก่าว่าออกมาต่อยกูโลกวิญญาณดิ เดี๋ยวแบบนี้ได้มีหักแน่ๆตาสุดท้ายแม่งได้มีหักแน่ๆ
เออเกิด โคตรยากเราเราเรามาเรามาสนิมกันหน่อย
โคตรยาก
ไม่สุดยากอะจะโดดจะโดดพุ่งแล้วมันไม่พุ่งให้อ่ะ
เออพุ่งมาชนกูเนี่ย
กินก็ไม่กินสักที
อะไรคือ super super jump ไหนวะ
อะไรอ่ะคืออะไรอีกแล้วมันคืออะไรอีกแล้วโอ้ยมีโกโกวา
อ๋ออันนี้ อ๋ออันนี้เคยเล่นแล้ว อันนี้ดับเก่า
มีหุ่นทีโพสอยู่ตรงนั้นด้วย
เชี่ยแม่ง
เดี๋ยววะ
โดนนี้ดับเก่าเว้ย
What
ไอ้เหี้ยเขาว่าให้เรือโต
this
แต่เพลงเพลงอะเพลงใหม่
this
เพลงเพลงเพลงละ
เฮ้ยต้องเข้าต้องเข้าต้องเข้าตรงนี้ต้องเข้านี้
เพลงอะไร
โอ้ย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 เกิดเกิดโอ้ยโอ้ยคนจะเกิดคนจะเกิดโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย ไปแล้ว
จี เอ็ม โอ้ยโอ้ยคนจะเกิดคนจะเกิด
เกิดอะไร
คนจะเกิดคนจะเกิด
ไปก่อน
ใครอันดับหนึ่งวะคุณกรณ์เหรอโอ้ยแย่แล้วตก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 
ไม่ให้เกิดไปแล้วโดนลิน
แย่ละแย่ละ ตามคุณกรณ์ตามคุณกรณ์นี่วาร์ปเลย
เกิดเกิด แล้วโดนลินกัน
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย เชยสะดุดขาเฮ้ยใครมันอันดับสามเออ เออผมอันดับสองนี่
โอ้ยอ๋อ
เอ้ยเอ้ยมวยังไม่ผ่านอยู่ยังไม่ผ่านอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยยากเนาะยากเนาะด่านนี้ยากเนาะด่านนี้ยากเนาะ
โดนเนี่ยเอา
ไม่ตั้งใจเล่นด่านนี้ยากเนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยผ่านได้ยังไงวะ ไหนทีนี้ผู้ชมทางบ้านอยู่ไหนวะ เอ้าผู้ชมทางบ้านมันวาร์ปตามเหรอ
เรียบร้อย ใช่น่าจะวาร์ปมา ตัวมันเลย
แม่งแม่งเล่นบาสอย่างเดียวเลยคนนั้นอ่ะ
ไม่เห็นตัวมันเลยวะ เฮ้ยแปดคนสุดท้ายแล้ววะเฮ้ยตีเราแม่งอย่างเอาอะ
เอาแล้ว
ด่านสุดท้ายเนี่ยใช่ใช่นี่ด่านสุดท้าย
ใช่
โอ้ดูใจคืออะไรอ่ะ
นี่ไงโคดวย
อันนี้อันนี้น่าจะดาบนี้ป่ะดาบระเบิดป่ะอ๋ออันนี้
อันนี้เราต้องช่วยกันถูกไหม
เก่า ได้ช่วยกัน
กูเล่นมาตั้งนานด่านนี้ต้องช่วยกันเจอแน่มูราสกิ นี่
เอาอะไรไปดีวะไม่ได้เล่นนานอ่ะ
มันมันก็เหมือนเดิมอะมวมันไม่มีอะไรเพิ่มมา
ทำไมผมอยู่ด้านข้างวะ
ไหน เราลุมไหมเราลุมไหมเอ้ยไอ้นี่ไอ้นี่เพื่อนเรานี่ว่า
อันนี้ อันนี้บอท
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยทำไมตีมันไม่โดน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ต้องเอา item ก่อนวะในมือพี่ไม่มี item อะไรเลยนอกจากมูราสกิ เอออันนี้ใครวะอันนี้ใครวะ
เอาแล้ว
ไอ้สีฟ้านี่ไอ้มวบอกวะ มูราสกิ พี่มีแต่มูราสกิอะพี่ไม่มี item อะไรเลยอะเฮ้ยไอแท่งนี้มันยาวขึ้นเรื่อยๆเปล่าวะ
เฮ้ยมีนะ มีมีแต่บอท
ไป
มีแต่บอท
ผมลอยอยู่บนฟ้าอ้าวหมด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเขาทำผลงานกันหมดเลยอะผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะเฮ้ยแย่แล้ว
เอ้า
เอ้า
ติดวัดทำไมวะ
เอ้า เฮ้ยมันมีแท่งงอกมันมีแท่งงอกระวังนะ เอ้า
เรียบร้อย
อะไรวะผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่กิกกี้ ไอตัวตลก เอ้ยแกแรงอะไรแล้ววะมอวอ
ไข่ไก่
พี่แรงไข่ไก่วะ
อยู่ที่ไข่ไก่
ไม่ได้เล่นนาน
พี่ไข่ไก่ R สาม ว่ะ
ผมวีวะ
ก็ไข่ไก่เท่ากัน
พี่ไข่ไก่เบอร์สามว่ะ แกเราวะไข่อะไร
ผมเบอร์ คุณเรนโงคุ เฮ้ยไฟเฮ้ยคุณดูไฟไหม้เดี๋ยวดับไฟให้
เอ้ยยังไม่ได้ดูเลย
ดับไฟให้
โอ้ย
ไฟเย็น
โอ้ยนี่อาหารจีนอยู่ตรงเกาะเอว
แป๊บนึงกดรับของก่อน
เออ
เฮ้ยเติมเติมเติม
เรียบร้อยสงสัยได้ดูแล้ว
เอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยกดรับของอะไร เงียว
แสดงว่าแต่งตัวมาแล้วแน่ๆเลยเว้ย ตรงเนี้ย
เอ้ยมันเติมแล้วเนี่ยมันกลายเป็นกระต่ายแล้วเนี่ย
หน้า มันของจริงว่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวเท่าไหร่วะเนี่ย
ทีนี้มันทาสการตลาดแกดูแกดูท็อปทีท็อปทีเขายังไม่เติมเลยดูดิมันเป็นโอ้โหแล้วยืนหลังแถวพระเจ้า เฮ้ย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 
เออ มันแต่งกระต่ายจริงเหรอวะ
เออคิดว่าถ้าอันนี้นี่เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัวแนะนำให้เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว วับวับไปหาคุณกรณ์
เดวิดสัน
โอ้ยซันเดวิสันโอ้ยมาแล้วเกิดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปาเต้
โอ้ยซันเดวิสันโอ้ยยังไม่โดนยังไม่โดนโอ้ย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 
เฮ้ยทำอะไรวะ
เฮ้ย Trail Runner เฮ้ย Trail Runner เฮ้ย Trail Runner
ที่บ้านที่บ้าน
เฮ้ย Trail Runner ที่บ้าน
เต
เฮ้ยมันมีซันเดวิสันมันมีซันเดวิสันเฮ้ยไม่ทันว่ะโอ้ยแย่ละอืมกดวับ
ไปไหนวะเอ็กเอ็กเอ็กไปตาย
เชื่อไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันนะไม่ทันไอ้พวกขี้วาบว่ะเฮ้ย มึงหลบไปดิพวกมึงหลบไปดิ
ช้าช้าละ
อย่ามาขวางทาง
เฮ้ย
เอ้ยผมมาแล้วผมมาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้โห
ทิ้ง
มันเป็นเกมทีมจริงปะวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออดูคนเติม
เออดู
คนเติมนี่
อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ดูหนังหน้าคนเติม
เออ
ดูดู
อุ้ย เกมนี้มันด่านนี้มันง่ายเกินวะทำไมพวกนี้มันผ่านกันหมดเลยวะ
เฮ้ยสุ่มครั้งเดียวได้เลยนะจะบอก
เฮ้ย
อันนี้อันนี้สุ่มจากคอยฟรีด้วย
เฮ้ยมันขิงว่ะ
คอยคอยที่เติมมายังไม่ได้ใช้เลย
เออไม่นับครับไม่นับครับพอดีผมเปิดจากในเกมเอ่อที่มันใช้เหรียญหมื่นหมื่นเหรียญนะฮะแค่กล่องนั้นกล่องเดียวครับ
เฮ้ยโรงเรียนการบิน
ผมได้แค่นวม
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิ นี่ได้แล้วแบบ
ไวลิงสคูลวะไอ้ด่านนี้มัน ไอ้นั่นปะเออนี่ไงเบียดเลยกูเบียดเลยเบียดหมดอะเบียดหมดอะเออ
ทำไม
เบียดเลยเบียดเลย
ไอ้
มันต้องเบียดมันต้องเบียดกันเว้ยมันต้องเบียดให้อีกฝั่งหนึ่งมันมันตายอ่ะเออนี่กูอยู่จุดสูงสุดนี่กูดันด้วยอืม
เบียดไปเบียดดี
เฮ้ยเฮ้ยไม่เบียดเบียดเบียดคุณกรณ์คุณกรณ์มาเบียดผมทำไมเนี่ย
เบียดเบียด
เฮ้ย มันหายไปหนึ่งหัวใจแล้วคุณกรณ์
เบียดเบียดหัวกันเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยนี่มันเป็นใครวะ
โอ้โห
เชี่ยนี่เป็นใครวะเจ๋งเหรอ
โดนไป โดนไปสองหัวใจ
อืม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 
จะตายแล้วเหลือหัวใจเดียว
เฮ้ยผมเหลือหัวใจเดียวผมเหลือหัวใจเดียว
เหมือนกัน เดี๋ยวโอ้อะ
เอ้ยเอา เอา เอ้ยนี่
โดนสะเก็ดเมื่อกี้โดนสะเก็ดระเบิด
พวกคุณรอดได้เพราะผมเลยนะ
โอ้ย
เฮ้อ
ทำอะไรวะเมื่อกี้โดนสะเก็ดระเบิด
แม่งชนกันตายกันเกลื่อนเลย คุณกรณ์มาชนผมหายไปหนึ่งหัวใจอ่ะเฮ้ย
จำบล็อก โอ้ผมโดนทีเดียวสองอ่ะ
แล้วผมโดนอะไรไม่รู้อีกหนึ่งอ่ะ ดีนะเป็นเกมทีมไม่งั้นตกรอบกันหมดแล้ว อยู่ไหนวะ ไอตัวเติมเอ้า
ไอ้จะไม่เป็นกระต่ายก็เท่เหรอวะ
เออแกคิดว่าเป็นกระต่ายแล้วเท่เหรอวะ
เป็นไปตาม
เจอไอตัวตลกไปกูหน่อย โลกมาเสื่อมทรามกูเลยเสื่อมโทรมเฮ้ยจังหวะนี้อืม ผมเบียดให้แล้วคุณกรณ์ผมเบียดให้แล้วผมเบียดให้แล้วผมเบียดไอเอ้า
มาไป
เอ้า แม่งเอ้ย
ไปแล้ว วิ่งเลยไม่ไว
บอบอไปดิ
อุ้ย
บอบอไปด
ติดิเหี้ยอะไร
บอบอก็ไปดิพี่เปิดทางให้ขนาดนี้แล้วเดี๋ยวพี่บล็อกไอ้พวกข้างหลังเอง
ติด
นี่นี่นี่คุณกรณ์คุณกรณ์คุณกรณ์
เออต้องไปหาเลยเหรอ
คุณกรณ์ทำทางให้แล้ว
เออไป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 
เฮ้ยด่านนี้มันง่ายไปเปล่าวะ ด่านนี้มันง่ายไปเปล่าวะ
ไป
เอ้ยเอ้ย หมูจะเอาที่หนึ่งแล้วแหม
เป็นไง การเคลื่อนที่ชั่วพริบตาด่านนี้มันง่ายไปอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราแต่มันยากกว่านี้ถ้าเราเอาเอากล่องออกอ่ะ
เออ
ไอคนที่สี่มา
เหลือคนที่สี่อ่ะ
เออช้า
ผู้ชมจากทางบ้านอ่ะ
เอากล่องออกตัวตัวคนจะพูด
ๆไอ้
<laughs> มันเป็นระบบทีมอ่ะฮือ
รอรอเล่นในนี่เล่นแบบเล่นเล่นเดี่ยวเล่นเดี่ยวแล้วกดสี่คนอ่ะสี่คนสามอ่ะ รู้เรื่องเลย
เป็นอย่างฮา
ไอ้ระวังโคตรเกย์อันเนี้ยระวังหลังให้ดี
ระวังหลังให้
เอ้ย
อุ้ย อ๋อโอ้โหแต่ที่เกียรติที่สุด
อะไรวะ ไม่เคยเล่นว่ะ
เออด่านที่เกลียดที่สุด
จำไม่ได้ว่ะกูเอามูราสกินี่แหละ ไม่ไม่ไม่เอาเอาสีน้ำเงินเอาสีน้ำเงิน
ด่านที่เกียรติ
เฮ้ยเอาเอาเอาเวลาดีกว่าเอ้าไม่ทัน ชิบหายละมันเล่นยังไงวะเนี่ย อ๋อหลบหลบลูกหลบลูก
ลูกบอลนี่
แล้วอย่าจับกันเองนะ
ไม่ฟังครับอ้าย
ระวังนะระวังนะอันตรายนะ
เกือบเกือบเกือบละเกือบละ พี่ยืน
ระวังกระเด็น
พี่ยืนอยู่เฉยเฮ้ยใครมันชนมันมันเบ้มาทางกูเนี่ย
ไอ้ปลาปลา
ไอ้สัตว์
เฮ้ยไปเอาปลามา
มึงโดน
ไป
เออ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไอ้นั่นไอ้นั่นอยู่ไหนมูราสกิ
โก
น้ำเงิน
ดูลูกบอลด้วย
น้ำเงิน
ไปแล้วไป
เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดพี่เองพี่เองพี่เองไหนไหนไอ้ตัวสุดท้ายอยู่ไหนไอ้นี่ปะไอ้นี่ปะ
เออ เว่ะ
อยู่นู่นอยู่นู่นเออยืด ร้อย
เรียบร้อย
ยังยังไม่ตึงมือเจอบอทเจอบอทยังไม่ตึงมือ
อย่างตึงเลยครับผมอย่างตึงเลยครับพี่ เออ
เจอบอท
เก่งกับบอทอีกแล้ว
หลังๆกันลอง
เฮ้ยมันเติมมันเติมไม่ดูไม่ดูไม่ดูมันเติมมันเติมไม่ดูไม่ดูกด skip กด skip
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแอคอะดูดิ เฮ้ยมันแอคมันแอคดู
เออเออไม่เติมไม่เติมไม่เติมแกไข่อะไรวะพี่ไข่ไก่เบอร์สามวะ
เฮ้ยขั้นสามเหมือนกัน
ไข่ไก่เบอร์สามวะ
สามเหมือนกันเหรอวะ
อืม